สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอยู่กับผมต่อแต้มดัมซิ่งครับตอนนี้ครับ รถพ่วงมาน่าจะท้ายรั่วหรือว่าอะไรนะครับเห็น มันสำปะหลังน่าจะมันแหละครับตกราดเต็มถนนเลยพี่น้องโอ้คาตาเลยตกใจหมดเลยนึกว่าแต่รถเป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะพี่น้อง เละ โอ้ น่าจะไม่ได้ล็อกฝาท้ายนะครับพี่น้อง โอ้ คาตาเลยนะโอ้รัว เทกระจาดเลยครับนี่ เขาจอดแล้วครับนะ เหยียบไปแต่มันก็เละมั้งกลัวแต่มอไซค์ล้มอ่ะ ว้า เละเลยครับ โอ้น่าจะฝาท้ายเปิดได้ครับน่าจะฝาท้ายหลุดนะครับหนูรถพ่วงอยู่นู่น แม่นละ โอ้ แย่อยู่นี่ โคตรยับอะ โอ้อันตรายนะเนี่ยต้องเอารถไถมาปาดไม่งั้นมอไซค์มาล้มแน่นอนครับนี่มีแต่หัวใหญ่ๆเลยครับนี่ดู ต้องให้รถไถมาปาดนะครับนี่ หน้าคนรถพ่วงเขาก็อยู่นั่นเขาจอดอยู่ตรงนั้นเลย โอ้ตกไปเยอะเลยนี่ เขาน่าจะต้องลงมาถ่ายรูปเป็นหลักฐานให้ดูเนาะเพราะว่าเดี๋ยวมันน้ำหนักมันหายเนาะ ตรงนี้ก็น่าจะต้องหากู้ภัยมาแล้วก็ให้ ให้รถ ไถมาเกรดออกครับ โอ้แย่อยู่อย่างงี้ ไม่แน่ใจครับว่า ได้ล็อกฝาท้ายไหม แต่ผมมองไปนะฝาท้ายก็ไม่เปิดนะรถพ่วงอะ ใช่ ไม่แน่ใจครับอันนั้นนะไม่ไม่แน่ใจว่าเป็นรถตำรวจหรือรถเท่าแก่เขานะครับนะ น่าจะเป็นรถเท่าแก่เขาหรือเปล่า ตอนนี้ผมก็วิ่งดินครับอยู่ทางออกพอเลยโอ้เห็นคาตาตอนแรกนึกว่าแต่ ชนกันเนาะก็เห็นสาดมันสาดอะไรกระจายเลยเราก็ตกใจนะอู้ อันตราย ดีนะไม่มีมอไซค์ตามหลังถ้ามีมอไซค์ตามหลังผมว่า น่าจะซวยงานเข้าเลย เราค่อยกลับมาดู เนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวอันนี้น่าจะเป็นรถเท่าแก่เขาหรือเปล่าเนี่ย อ๋อตำรวจเนี่ยมา รถตำรวจ ตำรวจน่าจะ อันตรายมากครับนี่ ว้าเบาเด้อมอไซค์อันตรายครับนี่ถ้ามีมอไซค์ตามมานี่เรียบร้อยเลยเมื่อกี้ โอเคแล้วเดี๋ยวเราค่อยกลับมาจอดดูเขาว่าเขาจะเอารถเอาอะไรมาเกรดมั้ง โอเคครับ โอเคครับผมตอนนี้เราก็เดินทางมาเสร็จแล้วนะครับเราเราไปเทดินเสร็จแล้วครับเราก็เดินทางมาถึงที่ที่เกิด อันนี้ที่ที่เกิดเหตุเมื่อกี้นะครับที่มันมันที่มันมันร่วงรั่วโอ้ เราขอทางไปก่อน เดี๋ยวค่อยดูว่าเขามามาทำอะไร แต่มีมีคนอยู่อยู่นะตอนเนี้ย ดูดิโอ้โห อ๋อไม่กวาดไม่กวาดหรอก เดี๋ยวเราไปจอดตรงนี้ก่อนครับจอดถามเขาดูก่อน ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เราต้องจอดถามครับหัวอกรถบรรทุกเหมือนกันนะ เราเดินไปถามนะครับ เอ้า อะไรเนี่ยไฟขาดอีกแล้ว โอ้เมื่อกี้ไฟท้ายก็มันติดเจ้ามันเป็นไรไฟท้ายเนี่ย ครับน้องเมื่อกี้เราก็ไม่อยากถ่ายเขาเนาะเพราะก็สงสารเขานะครับ ก็เพราะว่า ฝาท้ายฝาท้ายตัวลูก เขาว่าฝาท้ายตัวลูกไม่ได้ ล็อกนะครับ แล้วปากนกแก้วมันอัดมาเต็มเกินแล้วทีนี้ปากนกแก้วมัน มันงับไว้ไม่ไหวครับ เบรกมาเกิน เขาก็ยืนกวาดอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาโอ้ ไฟไฟผมเป็นเหรอ <laughs> ขับเมื่อวานบางคนหักอ่ะไม่ไม่ได้หักไอตัวเชื่อมมันหักมันหลุด นะเขาเดินกวาดอยู่ ไม่มีคนมาช่วยเลยบอก ผมน่าน่าจะเป็นถ้าไม่มีคนมาช่วยแบบนี้น่าจะเป็นรถแบบมาจากฝั่งสุรินทร์นะครับมันไกลนะ ตอนแรกผมก็นึกว่ารถชนกันนะครับนึกว่า พอมาเห็นปุ๊บเห็นสาดแต่ตรงนั้นแหละเห็น รถชนนึกว่าแต่รถชนกัน เดี๋ยวถ้าถ้ามีมอเตอร์ไซค์ตามหลังมานี่งานเข้าเลยแบบ เทกระจาดแบบนี้นี่คือแบบ แปลว่าอันตรายอ่ะมอเตอร์ไซค์มาผมว่าล้มแน่นอน แต่รถผมเหยียบหัวมันหัวเดียวเมื่อกี้ล้อหน้ารถหนักไปยังเป๋เลยเนาะ อันนี้เราเปลี่ยนซีลข้างล่างแล้วก็หายเยิ้มแล้วตัวปั่นดำ เดี๋ยวเสร็จงานนี้เราไปใส่บังฝุ่นครับพี่น้อง โอเคครับผมพี่น้องเมื่อกี้เราก็ไปถามเขามาแล้วนะครับ ว่า เขาลืมล็อกท้ายตัวลูกนะครับ เอ้ย ตัวแม่ ลืมลืมล็อกไอ้เหล็กเหล็กสองอันอ่ะที่เขาไอ้สามอันที่ให้ล็อก เหล็กงอที่มันเอาไว้ล็อกฝาท้ายอ่ะตรงแถวๆปากนกแก้วอ่ะ แล้วเนี่ยไม่ได้ล็อกฝาท้ายแล้วเนี่ยปากนกแก้วเขาเบรกมาแล้วตัวตัวแม่เบรกมานี่ปากนกแก้วมัน รับไม่ไหวครับ ปากนกแก้วมันรับไม่ไหวมันก็เลย สายปากนกแก้วมันขาดนะครับไอ้ เหล็กเหล็กเส้นอ่ะ แถวแถวพวกสปริงพวกอะไรอ่ะมันขาดนะครับมันก็เลยเทออกมาดีแล้วมันก็ถือว่าเยอะนะครับ ที่เทมาเนี่ย มันมองในกล้องอาจจะเหมือนไม่เยอะครับแต่ว่ารถมันก็เหยียบแบนไปบ้างแล้วนะครับมันก็ประมาณ ตันกว่าๆอยู่ ถามเดินไปถามเขาไม่กล้าถ่ายครับเพราะเกรงใจแล้วก็สงสารเหมือนกันเนาะเข้าใจเขารู้สึกเนาะแล้วก็เลยเดินไปถามว่า เขาเลยว่า โอ้ลืมล็อก ฝาท้ายตัวแม่นะครับ มันก็เลย เปิดออกมาโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวมีโทรศัพท์เข้าเดี๋ยวคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ